ครับผมสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับgolfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ มื้อนี้เขาก็สิไปหายิงปลาอยู่บ้านหาดกวนหมดแล้วครับ แม่น้ำสงครามครับผมเป็นแม่น้ำสงคราม ทางบ้านหาดกวนทางศรีสงครามพุ่นละนะครับ อำเภอบ้านแพงครับจังหวัดนครพนมครับมื้อนี้ น้ำโขงทางพ้นวิสัยทางหนองคายมันคุณแล้วครับ ก็เลยออกไปหา หมายใหม่ๆเนาะให้ FC ได้รับชมครับหาหมองน้ำใสๆก่อน พอได้น้ำคุณหลายก็บ่ไหวครับปวดตา ตอนนี้ผมก็ออกมาจากบ้านได้ไกลเติบแล้วล่ะ ออกจากบ้านมา20-30 โลแล้วล่ะครับตอนนี้ ฮอดบ้านเลยกำลังออกจากบ้านผือแล้วตอนนี้ นี่ครับ ออกจากบ้านผือกำลัง มุ่งหน้า สู่ บ้านใน บ้านโพนะครับบ้านผือแล้วก็บ้านโพนะครับ บ้านโพก็ซอดออกบ้านคำบะกั้งหมดแล้วครับไปทะลุคำบะกั้งออกเล่าอุดม ไปทางท่าห้วยหลัวแล้วก็ ไปทางไอ้กุดเรือคำครับออกอากาศอำนวยเอ้ยออกกัน
อีก 800 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
อ อกวานอนนิวาสครับ ไปออกวานอนนิวาสออกวานอนเข้าอากาศอำนวย อากาศอำนวยก็ ฮอดไอ้นั่นเลยครับฮอดอำเภอไอ้บ้านศรีสงครามเลยครับ ฮอดศรีสงครามแล้วก็ ขี่ไปอีกน้อยนึงก็เป็นสะพานบ้านหาดกวนเลยครับบัดนี้ฮอดไม้มองดำปลาเฮาพุ่นละ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
นี่ครับ ลุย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 ครับมื้อนี้ อันนี้ทางหลอกทางลัดดอกผมไปแม่นมั่วเบิดละตอนนี้ <laughs> เส้นได้ใกล้ผมแล่นอย่างเดียว แต่ปันนั้นยัง 187 โลอยู่ครับขนาดว่าใกล้ได้นี่
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ใกล้แล้วก็ยัง187 โล ตอนนี้เขาก็เขามาฮอดเขตอำเภออากาศอำนวยแล้วครับตอนนี้ ผ่านวานอนนิวาสมาได้30 กิโลแล้วนะครับมาฮอดอากาศอำนวยแล้ว ต่อไปก็จะไปศรีสงครามครับ เหยียบอย่างเดียว <laughs> ลุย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  บินเดียวครับมื้อนี้ คนเดียวก็เสียวได้ไม่เกี่ยวใคร <laughs> ตอนนี้เขาก็มาฮอดตลาดสดเทศบาล ศรีสงครามแล้วผม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2032 อีก 17 กิโลเมตร
ต่อไปเฮาก็ไปบ้านหาดกวนแล้วครับบัดนี้ โอเคครับลุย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  ใกล้ฮอดละใกล้ฮอดละมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว มาฮอดวงพระเขาพอดีครับ <laughs> กำลังบายเขาพอดีโอ้ย
นะมีมานะมีโลกจะได้สองสามแต้มเลยเดี๋ยว
ฮะ แม่นบ่
อืม
เปิดไม้แล้ว
โอ้ยต้มปลานิลนะเพิ่นลงเมื่อคืนเพิ่นได้ปลานิลว่าเนี่ย
เห็น
นี่ก็สร้างขาด ไปตามล่าผู้ปล่อยปลาแล้วมึง
เดี๋ยวกินเขาครับเดี๋ยวค่อยลงไปหามันทั้งรุม ครับมารับชมกันได้เลยครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วครับ มาเบิ่งผุดใจแรกครับหมายนี่ก็น้ำใสดีครับใสเป็นบางจุดคือกันครับ บรรยากาศทิวทัศน์ใต้น้ำนะครับ งดงามครับผม อุ้ยนี่ครับจังหวะนี้ชะโดเข้ามาครับจ้องหน้าผมอยู่เห็นบ่ครับนะ ตีขี้พืบพืบพืบอยู่นะ บ่ยอมหันข้างให้ผมจักเทื่อ ยิงแสกหน้าให้ละผม นานเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> หาจุดยิงบ่ได้บ่ยอมอวยเทื่อนำมันรวดแล้ว ห้อยเป็นนั่นใส่กรอกรวด ทะลุออกหางหมดแล้วครับลูกดอกอ่ะ นี่ครับมาเบิ่งกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ได้แต้มแรกเป็นปลาชะโดไส้ประมาณ2 โลกว่าไปแล้วเมื่อกี้ 2-3 โลนี่แหละ เฮ้ยจังหวะนี้นะครับ พ่อปลานิลนะครับ มันกำลังลอยหนีผมกำลังตีฟินตามนะครับนี่ครับ ยิงไปแล้วครับ ปลานิลโลกว่านะครับตัวอ้วนกลมนะครับตัวนี้ ปลานิลออกกระชังเขาครับ ไส้พอดีเผานะครับตัวนี้ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่า ผมมองเห็นพอดีครับ ก็เลยเฝ้ายิงเอา ลุยกันเลยครับมาเบิ่ง ช็อตที่3ครับ จุดนี้น้ำใสแล้วครับนี่ลงมาอย่างสวยเลยครับพื้นด้านล่างครับ ลงมาก็ ห้อง เรียกปลานะครับเฮ็ดเสียงเรียกปลานะครับ คันมีปลาโดปลากระสูบอยู่ใกล้มันก็สิลอยเข้ามาหานะครับพุ่น ทั้งเทิงเป็นฝูงปลากระแหหางแดงนะครับ มาเป็นร้อยเลยครับมึงยาเนี่ยตัวใหญ่ครับตัวซ้ำกล้องไม่ขีดหนึ่งละ นี่ครับสวยงามครับป่านอยู่ในตู้ปลานะครับ เฮ้ยชะโดเขามาเบื้องหน้าผมครับตัวนี้ บนอาจจะรอดครับเล้งแล้วครับเล้งแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย นะครับเก็บปลาแล้วแล้วก็ลุยกันต่อครับ มาเบิ่งช็อตที่4ครับ ช็อตนี้ลงมาจุดนี้น้ำออกจะมัวๆจักหน่อยครับบ่ค่อยใสปานใดนะครับ ลงไปก็ มองซ้ายมองขวาส่งเสียง เอื้อนปลาให้เขาครับให้ปลามันเข้ามาหาครับให้มันสงสัยว่าตัวอย่างลงมานะครับ เฮ็ดเสียงอึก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 ในลำคอนะครับ จังหวะนี้ครับปลาเข้านะครับ ปลาเข้ามาแล้วครับซ้ายมือผมครับซ้ายมือผม นะครับฝูงปลาตะโกครับ ซับไปแล้วครับ ใส่2 โลกว่าครับเข้ามา5-6 ตัวแล้วแต่ว่า ผมเฝ้ายิงก่อนนะครับนะมันมองเห็นบ่ค่อยชัดนะครับผมก็เลยต้องเฝ้ายิง ตะโกครับไส้สวย เอาได้หาแต้มนะครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับตอนนี้ มาเบิ่งช็อตนี้ครับ ช็อตนี้ลงริมตะฟังครับ ลงริมตะฟังใกล้ๆกับช้างป่านะครับตัวนี้ มุดลงมาจังหวะนี้นะครับ พ่อป่าชะโดครับลอยเข้ามาหาแบบนี้นะครับ บ่น่าจะรอดครับผม <laughs> จ้องหน้าผมยังไงเลยตัวนี้ยังยังอยู่ หันคางให้หน่อยนึงครับนี่ครับกำลังอีซับนะครับรอจังหวะดีๆเรียบร้อย ชะโดใส่3 โลกว่าครับตัวนี้ ปลาทู ได้6แต้มแล้วครับเบิ่งช็อตต่อมาครับผม เบิ่งช็อตต่อมาครับ ช็อตนี้เขาจะได้ปลาหยังครับมาลุ้นนำกันนะครับ มุดถึงพื้นก็เป็นจุดนี้ก็น้ำบ่ค่อยใสปานใดครับน้ำหลัวๆคือเก่าครับ เป็นแนวหินนะครับ ลงมาก็ส่งเสียงฮ้องจักหน่อยนึงนะครับ สังเกตบนหัวผมครับเทโพเข้ามาครับ เข้าไปแล้วครับผม ปลาเทโพไซส์2 โลครึ่งนะครับตัวนี้2 โลกว่าๆนี่ ลอยเข้ามานิ่งๆแบบนี้ก็บ่รอดแล้วครับ อุกอักอุกอักเลยครับลอยมาแบบนี้ ปลาเนื้อดีครับ เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บครับปลานี่ปลาปึงหรือปลาหรือภาคกลางเอิ้นปลาเทโพครับตัวนี้ ตอนนี้ปลามันยังแห้งครับมันดึงมันดึงสูงนะครับดึงสูง กระชากสูงผมบ่ย้านมันหลุดนะครับเพราะว่าหนังมันอ่อน เทโพครับ ใส่ประมาณ2 โลครับตัวนี้ ลอยเข้ามาตัวเดียว ใส่2มาเบิ่งช็อตนี้ครับ ผมมาพ้อ ปลาฝูงปลาซิวบ่เขาเอิ้น มันเป็นแถบสีดำๆอยู่กลางตัวไปครับแถบยาวไปฮอดหางเลยตั้งแต่ หม้องคีบหน้ามันนะครับยาวจนฮอดหางเลย บ่รู้ว่าปลาอิหยังปลาซิวเข้าบ่เขาเอิ้นหรือปลาอิหยัง ผมก็บ่แน่ใจนะครับอยู่กันเป็นร้อยๆตัวเลยครับนี่ นะครับอยู่เป็นหมู่เลยโอ้โหงามขนาด เบิ่งเพลินเลยผมว่ามันอยู่ในตู้ปลาเว้ย ไปแล้วครับผมลอยเข้าไปใกล้มันมันก็ลอยหนีผมครับ เอาบ่เป็นหยังครับ ปลาน้อยครับก็บ่สนใจครับ ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อลุยกันต่อมาเบิ่งช็อตนี้เขาได้ปลาหยังนะครับ ลงมาจุดนี้น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ มองแทบสิบ่เห็นเลยครับมองนี่ เป็นมัวๆนะครับเพราะว่ามองนี่ผมเห็นปลามันขึ้นบ่อนนะครับ ขึ้นบ่อนตีน้ำผมก็เลยเฝ้าลอยมาแล้วก็มุดลงมาเบิ่งนะครับว่ามันปลาอย่างนะครับ นี่ครับจังหวะนี้นะครับเบิ่งซ้ายมือผมนะครับ ผมเห็นเป็นเงาดำๆผมคิดว่าปลาผมเฝ้าสับเลยครับ ถ้าเบิ่งนะครับนี่ครับจังหวะนี้มันลอยผ่านนะครับ ยิงนะครับนี่จะยิงแล้วจะยิงแล้วจะยิงแล้วครับเตรียมเบิ่งนะครับ เป็นเงา นั่นสับไปแล้วครับ ผมก็บ่มั่นใจปานใดครับแต่ผมเห็นมันขยับไปขยับมานะ ผมเลยสับเลยครับ แล้วมันก็เป็นปลาอีหลีครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเป็นปลาหยังครับ ยิงไปผมก็บ่รู้คือกันว่าเป็นปลาหยังตอนนี้กำลังสาวเสือกขึ้นมาอยู่ครับนี่ ค่อยๆสาวดึงปลาลอยเข้าฝั่งพร้อมครับนี่ มาเบิ่งกันนะครับ มาลุ้นนำกันว่ามันเป็นปลาหยังครับ เห็นแต่เงาลางๆอยู่ไกลๆครับผม เพราะว่าน้ำมันขุ่นจัดครับ จุดนี้ นี่ครับสาวขึ้นมาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย สรุปแล้วนะครับ มันคือ ปลาตองก่ายครับผม เห็นสันหลังแล้วบางยานี่ เนี่ยปลาตองนะปลาตองก่าย ใส่4-5 โลแล้วครับนี่ ตัวบักใหญ่ครับ มันเข้าไก่ผมก็เลยเห็นได้เป็นเงานะครับ เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไกล ตองก่ายครับใส่ประมาณ3 โล ใส่3 ประมาณ3 โลกว่า ใส่สวย ใส่ติดคอ น้ำเนาะนี่ครับของผม นี่แหละ1 2 3 4 5 6 7 7แต้ม อันนี้ผลงาน พันโจกกับพันหมี ดู โอ้ของหมีผู้เดียวของพันโจกใส่ถังแล้วบ่มีของอีใส่ละ อันนั้นพันนูได้2แต้มโอ้สุดๆเลยนั่น งามๆอยู่ หุ่นพันหมี พันหมีอะไร มีน้อยมีใหญ่
แล้วลองแต้มก็มือเดียวเนาะ
พูดแล้วพูดแล้วนั่นน่ะ
ยังโคตรโค
พูดแล้วพูดแล้ว พูดโพพูดโพ
แตก
น้ำพุนแล้วน้ำพุนแล้วลงมาเด้อ นี่ครับผลงานผมได้ทำนี่แหละ เอาแล้วพ่ออีพี่ไหนพี่นี่ก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายเมื่อยคานว่าว แก้ว